การลงทุนโดยตรงจากผู้ลงทุนต่างประเทศของจีนเพิ่มมากขึ้นเป็น 4.1 ล้านล้านหยวน มากกว่ายอด FDI ช่วง 5 ปีของแผนพัฒนาประเทศฉบับที่ 13
2021年至今年5月，
เมื่อเร็วๆนี้ที่กรุงปักกิ่ง
外商累计
นายโจไห่ปิงรองผู้อำนวยการคณะกรรมการพัฒนาและปฏิรูปประเทศจีนกล่าวว่า
对华直接投资4.7 万亿元
ตั้งแต่ปี
人民币。
2021 จนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จีนได้ใช้สอยทุนต่างประเทศหรือ FDI อย่างแท้จริงเป็นจำนวนเงิน 4.7 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 22.09 ล้านล้านบาท มากกว่ายอดมูลค่า FDI ของช่วงเวลา 5 ปีตั้งแต่ปี 2016 ถึง 2020 ซึ่งเป็นระยะเวลา 5 ปีของแผนการพัฒนาประเทศฉบับที่ 13 ของจีน นายโจไห่ปิงกล่าวว่าตั้งแต่ปี 2021 จนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จีนได้ใช้สอย FDI เป็นเงินที่แท้จริงจำนวน 4.7 ล้านล้านหยวน มากกว่ายอด FDI ของ 5 ปีที่ผ่านมา โดย FDI ได้ลงทุนในวิสาหกิจ ซึ่งมียอดมูลค่า 1 ใน 3 ของยอดมูลค่าการนำเข้าส่งออกของจีน 1 ใน 4 ของยอดมูลค่าเพิ่มของอุตสาหกรรม 1 ใน 7 ของยอดมูลค่าภาษี และได้สร้างโอกาสการทำงานมากกว่า 30 ล้านตำแหน่ง ในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 14 ของจีน ได้ปรับรายชื่อบริษัทห้ามการลงทุนของ FDI ถึง 2 ครั้ง และปรับรายการเชิงลบของระดับประเทศ และเขตการค้าเสรีในปัจจุบัน ก็ได้รับการปรับปรุงให้เหลือ 29 และ 27 รายการตามลำดับ